สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะครับ น้องๆ คนไหนอยากลองทำเองดูก่อนสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็ดูโจทย์ แล้วก็ลองทำดูก่อนได้นะครับ ผิดถูกไม่เป็นไรครับ ได้ลองทดสอบตัวเองนะครับ จะได้เก่งขึ้นพัฒนามากยิ่งขึ้น หรือน้องๆ คนไหนอยากทำพร้อมพี่ก็มาดูกันต่อเลยครับ ตัวอย่างข้อที่1นะครับ โจทย์ของเราก็คือ เศษ5ส่วน2นะครับ เศษเกินใช่ไหมข้างบนจะมากกว่าข้างล่างนะครับ ข้างบนเป็น 5 ข้างล่างเป็น 2 วิธีทำให้เป็นจำนวนคละก็คือ เราจะเอาตัวเลขข้างล่างเนี่ยไปหารข้างบนนะครับ ได้กี่ครั้งก็ใส่เป็นจำนวนเต็ม ที่เหลือก็จะเป็นเอามาลบแล้วก็จะเหลือเป็นตัวเศษนะครับ ตัวส่วนก็คือตัวเดิมที่เราดึงมาใช้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เอา 2 ไปหาร 5 ได้กี่ครั้งครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 เกินนะครับ แสดงว่าได้แค่ 2 ครั้งนะครับ 2 2 4 เอา 4 ไปลบกับ 5 ก็จะเหลือ เศษอยู่ 1 นะครับ ส่วนข้างล่างก็คือ 2 ก็ดึงมาเลยครับ ดังนั้นนะครับ จะได้ออกมาเป็น2เศษ1ส่วน2ครับ เมื่อทำเป็นจำนวนคละ แล้วถ้าเราอยากทำกลับไปเป็นเศษเกินล่ะ ทำยังไง ก็ง่ายๆเลยใช่ไหม เอาข้างล่างเนี่ยคูณไปกับข้างหน้านะครับ2คูณ2เป็น 4 แล้วก็บวกข้างบนครับ ก็คือ 1 4บวก1กลายเป็น 5 ก็คือ 5 ส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมครับ ก็คือ 2 5ส่วน2นี่นะครับ เห็นไหม วิธีทำย้อนกลับไปนะครับ โอเค เดี๋ยวอีก 9 ข้อที่เหลือ เราจะไปแบบต่อเนื่องเลยนะครับ มาดูกันต่อที่ข้อที่ 2 เศษ17ส่วน 5 เอา 5 ไปหาร 17 ครับ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 นะครับ ก็แสดงว่าได้ 3 นะครับ เอา 15 ไปลบ 17 ก็เหลือเศษอยู่อีก 2 นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็น 5 ก็ดึงมานะครับ ข้อนี้นะครับ เศษ 17 ส่วน 15 เมื่อทำเป็นจำนวนคละจะได้เท่ากับ 3 เศษ 2 ส่วน 5 ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ มาดูกันต่อที่ข้อที่ 3 19 ส่วน 3 ครับ ทำให้เป็นจำนวนคละ เอา 3 ไปหาร 19 3 5 15 3 6 18 นะครับน่าจะได้ 6 ครั้งนะครับฟึบ เอา 18 ไปลบกับ 19 เหลือเศษอยู่ 1 นะครับ ส่วนก็ 3 เหมือนเดิม ข้อนี้นะครับ 19 ส่วน 3 เมื่อทำเป็นจำนวนคละจะได้เท่ากับ 6 เศษ 1 ส่วน 3 ครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 4 ครับ เอา 4 ไปหาร 25 ครับ 4 5 20 4 6 24 นะครับเราก็จะได้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เอา 24 ไปลบกับ 25 เหลือเศษอยู่ 1 นะครับ ส่วนด้วย 4 เหมือนเดิมก็ดึงมาได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ 25 ส่วน 4 ทำให้เป็นจำนวนคละจะได้เท่ากับ 6 เศษ1ส่วน 4 ครับ มาดูกันที่ข้อที่ 5 นะครับ 31 ส่วน 7แม่ 7 ครับ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 นะครับ 7 5 35 เกินแสดงว่าได้เท่าไหร่ครับ 7 4 28 เอา 28 ไปลบกับ 31 เหลือเศษอยู่อีกเท่าไหร่ครับ 3 นะครับ ส่วนด้วย 7 เหมือนเดิม โอเคนะครับ ผ่านไปแล้ว 5 ข้อครึ่งทางนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับเพียงแค่เราฝึกทำโจทย์บ่อยๆ และเคล็ดลับที่สำคัญก็คือ ถ้าคนไหนท่องสูตรคูณเก่งๆเนี่ย รับรองทำได้ถูกต้องและรวดเร็วแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อดีกว่านะครับ ที่ข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 35 ส่วน 6 6 เท่าไหร่ครับ 6 5 30 6 6 36 เกินไม่ได้ แสดงว่าได้แค่ 6 5 30 นะครับ เอา 30 ไปลบ 35 ก็เหลือเศษอีก 5 นะครับ ส่วนด้วย 6 เหมือนเดิมนี่นะครับ ข้อนี้นะครับ 35 ส่วน 6 ทำเป็นจำนวนคละนะครับ จะได้เท่ากับ 5 เศษ 5 ส่วน 6 ข้อที่ 7 นะครับ 19 ส่วน 9 ข้อนี้ไม่น่ายากนะครับ 9 1 9 9 2 18 นะได้ 2 นะครับ 18 ไปลบ 19 แน่นอนครับ เหลืออยู่ 1 ส่วน 9 นี่นะครับ 19 ส่วน 9 จะได้เท่ากับ 2 เศษ 1 ส่วน 9 มาดูกันต่อที่ข้อที่ 8 ดีกว่านะครับ 82 ส่วน 11 โอ้แม่ 11 น่าจะท่องกันได้ทุกคนนะครับ ไม่ยาก 11 7 77 11 8 88 เกินแสดงว่าได้แค่ 11 7 นะครับ 77 เอา 77 ไปลบกับ 82 ครับ เหลืออยู่อีกเท่าไหร่ครับ 5 นะครับ ส่วนด้วย 11 ก็ยกมาได้เลย ดังนั้นนะครับ 82 ส่วน 11 จะเป็นจำนวนคละก็คือ 7 เศษ 5 ส่วน 11 ครับ ข้อที่ 9 นะครับ 47 ส่วน 8 นะครับ เอา 8 ไปหาร 47 8 5 40 8 6 48 เกินนะครับ แสดงว่าได้แค่ 5 ครั้งนะครับ 8 5 40 เอา 40 ไปลบ 47 ก็จะเหลือเศษอยู่ 7 นะครับ ส่วนด้วย 8 นี่ก็ดึงมาเลย 47 ส่วน 8 จะเป็นจำนวนคละก็คือ 5 เศษ 7 ส่วน 8 นะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะครับ 101 ส่วนด้วย 12 นะครับ ท่องแม่ 12 กันครับ 12 5 6 10 12 6 72 12 7 84 12 8 96 นะครับ ก็แสดงว่าได้ 8 ครั้งนะครับ เอา 96 ไปลบกับ 101 นะครับ เหลือเศษอีกเท่าไหร่ครับ ลบกันแล้ว 5 นะครับ ส่วนด้วย 12 นี่นะครับ101 ส่วน 12 นะครับ เมื่อทำเป็นจำนวนคละจะได้เท่ากับ 8 เศษ 5 ส่วน 12 โอเคนะครับ ครบแล้วทั้ง 10 ข้อ คิดว่าไม่น่ายากนะครับ เพียงแค่เราท่องสูตรคูณให้แม่นๆใช่ไหม เวลาหารได้กี่ครั้ง จุดผิดพลาดอีกจุดหนึ่งที่มักพบก็คือเวลาไปลบนะครับ อาจจะลบผิดพลาดนะครับ ถ้าคนไหนกลัว ลบผิดนะครับ เอามาตั้งลบเลยก็ได้นะครับ หาได้กี่ครั้งเอาที่หาเนี่ยไปลบกับตัวเศษแล้วเพื่อจะหา เศษที่เหลือมาใส่เป็นเศษส่วนใช่ไหม โอเคนะครับ ฝึกทำบ่อยๆครับ แล้วก็จะเก่งขึ้นแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปคณิตศาสตร์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ